อ่อมพี่น้องอุ้ย มา กินข้าวนำกันตอนเช้าๆ ใส่ผักหลายๆ อ่อมน้อง อ่อมน้อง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  นี่อ่อมน้องนะครับ น้องไดโนเสาร์นะครับ <laughs> ใส่นัวๆแม่
อืม
สิใส่ข้าวคั่วบ่
บ่ไปนั่น
อุ้ยบ่ใส่ข้าวคั่วก็ได้นี่เห็นบ่ ไปเดี๋ยวเฮ็ดแจ่ว ไปกินตาหน่อยอ่อมเองนี่เห็นบ่ มา แซ่บ ปิดแก๊สเลย
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวค่ะอ่อมอ่อมอ่อม อ่อมน้อง มาจ้าพี่น้องจ้า จ้ำแจ่ว เบเบะ มาเด้อ อืม สดร้อนๆเข้ากับบรรยากาศ
สวัสดีครับอุ้ยเจียวไหม ว่าท่านจะสีกอยู่ อ่อมน้องไดโนเสาร์ จ้ำแจ่วอุ้ยใส่ผักชีลาว แข็งๆเลยใส่หอมหาด มันยังหอม มันยังหอมเลยอ่ะ ใส่ผักชีลาว แจ่วบักกอกใส่ผักชีลาวแซ่บ อุ้ย
แซ่บ
อยู่กรุงเทพ ไปซื้อตลาดคลองเตย อืม
คืออ้อมอ่ะ
น้องงัว อยู่ตลาดคลองเตยมีขายทุกอย่าง
เนี่ย
อืม
อืม
อิหยังบ้านเฮามี ตลาดคลองเตยก็มีคือกัน อีหลีเด้
ตลาดใหญ่อยู่บ่
บ้าคลองเตยกับตลาดแน่เนาะ
บ่
อืม
เป็นพวกกับข้าวอีสานจั่งซี้บ่
มีทุกอย่าง
อืม กับข้าวไทยก็มี
ของไทยก็มี แล้วสั่นก็ไปตลาดลาว
ไม่ใช่
รางรถไฟพระรามเก้า สถาสถานีมักกะสันนะ ซุมื้อมีบ่บุ
ตลาดลาวตลาดอีสานบ้านเรานี่บ่
อืมเขาเจ้าเอิ้นตลาดลาว
เอาของไปขายติ
อืม คิดพ้อสมัยแต่กี้แหล้ว เขาเจ้าเฮ็ดเอ่อ รถไฟฟ้าเนาะ รถไฟฟ้านี่ไหม บี ที เอส ไหม เขาเจ้า ไปขึ้นเนาะ ก็จะว่า ไอ้นาย มึงไปขึ้นยังไงวะ แต่ไหนไปเนี่ยขึ้นมัดมือ ขี่มัดมือ เสียราคาเดียว เขาเจ้าบ่เสีย มึงไปขี่ยังไง แต่ก่อนมันสถานีละ สิบบาทหรือห้าบาทนี่นะจำบ่ได้ เอ้า ค่อยก็ไปกด มันเริ่มต้นจากบาทตอนไหนก็ลืมแล้วค่อยก็ไปกด ที่สถานีพระโขนงก็ไปลงเอกมัย
บ่ได้เสีย
ได้เสียแล้วเนาะสามสิบบาทก็ได้บุสมัยตะกี้ หรือสิบห้าบาท บ่ฮู้นะจำอาจจะจำผิด มันหลายสิบปีแล้วเนาะ หลายเป็นยี่สิบปีแล้ว
เมื่อกี้มัน
เออแล้วมึงขี่ทั้งวันได้ไง ทำไมจะไม่ได้วะ ก็ขี่ไปลงสถานีหมอชิด ก็ไม่ต้องลงไม่ต้องลงก็ก็เดินข้ามมาก็ไม่ขี่ฝั่งนี้ แล้วก็มาลง แบริ่ง ก็ข้ามฝั่งมามาขึ้นนี่ก็ไปก็ข้ามฝั่งไปข้ามฝั่งมา แต่อย่าไปเปลี่ยนสถานี <laughs> เห็นบ่ล่ะ ที่ได้เหมือนมือ
บ่เข้าใจ
อืม ถ้าจะลงออกจากสถานีแล้ว ถ้าจะลงเนี่ยจะจังขึ้นมาฟังเนี่ยจะจังเสีย ก็แค่ข้ามมาแต่ว่าซุมื้อเขา มันก็มีแนวกันออกอยู่ไหม เข้าใจปะ บ่เข้าใจต้องคนขี่รถไฟฟ้าไป
นี่เด้รถไฟฟ้าข่อยก็มี
รถไฟฟ้า บี ที เอส บ่ อืม
ซื้อตั๋วบ่เป็น
คือหยังมันสิยากหยังหยอดเอาเจ้าไปลงหม้องใดเจ้าก็ กดเข้าไป
หยอดอยู่หน้าตู้มันเหรอ
อืมหรือไปไปแลกเหรียญก่อน
แลกได้เหรอ เขามีหม้องให้แลก
แลกนำ อืม
เขามีหม้องให้แลกติ
แม่น เขามีหม้องแลกเหรียญไหมพี่น้อง
อืม
อืม มีแฮง
ดอกผักอันนี้มาหวานหวานหน้านี้มันหน้าดอกผักอันนี้
อืมแม่น
กะหล่ำกะหลาย อืม
หนาวบ้านเราพี่น้อง
ตักมาเบิดเลยเด่น
อืม
แบบ มื้ออื่นเนี่ยก็หยุด พี่ๆไปแข่งกีฬา
อ่า
อืม
อาชีพหยังที่ใฝ่ฝันอยากเป็น เจ้าว่า
ขับรถดำ
อืม อยากเป็นบอยไหม
อืมไม่เหรอ
นี่ครับ
มา
ข้อยอยากเป็นบอยโรงแรม ดังๆไหม
เมื่อกี้คือว่าอยากขับรถดำ
แต่กี้อยากขับรถดำ ตอนน้อยๆอยากขับรถดำ พอไปเฮ็ดงานอยากเป็นบอย จังเงินดีทิปดี เข็นกระเป๋าไปให้แขก
ค้าขายก็เงินดี
แขกนั่นแหม
น้ำมาพ่อ
มือบ่ว่าง <laughs> อยากเป็นบ่อย
บ่อยสะเก้า
เฮ็ดเฮ็ดมาหมดอะ พนักงาน เข็นรถ พนักงาน
คือ
แต่ว่าเข็นรถไปส่งลูกค้าเนี่ย ได้ทิปดี
โอ้ย
นำห้างแหมพี่น้อง
สิ่งเดียวที่ใฝ่ฝันคือตอนนี้คือ ขายอาหารตามสั่ง
ทิปดี อย่างต่ำล่ะ มื้อละสามสี่ร้อย รถเขาเจ้าเข็นของมา เราเข็นของไปใส่ ขึ้นรถแท็กซี่ขึ้นรถหยังช่วยเขาเจ้าอะ ทิปดี เอาเดี๋ยวคนละซาว
พ่อขอขายของหน่อยเด้อพ่อ
ขายหยัง
ปลาหลดค่ะ ผู้ใดอยากได้ปลาหลดสั่งได้นะคะ ตัวสวยๆเลย
อ้วนปลาแดกบ่ได้ฉีกนี่เบิ่ง เมียว่า จะฉีกก็ว่าซั่น จ่งไว้จ้ำว่าซั่น ฉีกมันสิเบิด หือ เอ้า ตอนมันไปไสวะแปลว่ากินหมดบ่ ไปกินแล้วผัก มันมีน้อยพี่น้อง เขาเจ้าแบ่งใส่ถุงขาย เราก็มาออม ใส่ผักหลายหลาย แซ่บ